น้ำประปาทั่วถึงวันนี้อยุธยาเนี่ยน้ำประปาทั่วถึงยังหลายที่ขาดแคลนหลายที่น้ำประปามีคุณภาพน้ำประปาใช้ทุกวันครับผมอยากจะบอกให้ อบจ.ทำได้ทั้งจังหวัดครับอบต.เทศบาลไหนขาด อบจ.เสริมได้ครับ ถ้าอบจ.ทำทั้งจังหวัด100ตัวใช้เงินสัก300ล้านแต่น้ำใช้ทุกวัน ถูกไหม อยุธยาจะไม่ขาดน้ำและน้ำเนี่ยต้องคิดเลยนะเพราะอะไรไหม น้ำเนี่ยคนยิ่งมาอยู่อยุธยามากปริมาณคนใช้เยอะ ขาดแคลนผมอยู่ตำบลบ้านใหม่ผมเนี่ยเคยขาดน้ำแต่วันนี้ตำบลบ้านใหม่ผม20 ปีไม่มีคำว่าขาดน้ำไม่ใช่แค่นั้นเราจะมีระบบประปาเพื่อการเกษตรอีกด้วยอยุธยาเป็นเมืองขาดน้ำไหมไม่ใช่เรามีแม่น้ำลำคลองถูกไหมแต่เราขาดระบบการบริหารจัดการน้ำต่างหากนี่คือประปาต้องทำครับมันง่ายน้ำดื่มชุมชนเนี่ยโอ้มันยากอะไร เดี๋ยวนี้เครื่องกรองน้ำแจกจ่ายตามจุดตั้งกลุ่มขึ้นมาดูแล อันนี้เป็นเรื่องง่าย